หลายจังหวัดจัดพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี นายธวัชชัยนามสมุทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานในพิธีวางเครื่องราชสักการะและผ่านพุ่มเงินผ่านพุ่มทอง หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567พร้อมกล่าวถวายพระพรชัยมงคลและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล โดยประสบนิกรจังหวัดจันทบุรี ร่วมกันร้องเพลงสดุดีมหาราชา และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆ เพื่อความผาสุกของประชาชน ที่จังหวัดสมุทรปราการ นายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานในพิธีนำพสกนิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567ผู้แทนส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆ ร่วมถวายเครื่องราชสักการะและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ มณฑลพิธีหน้าศาลากลางจังหวัด เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่ม และจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนางสาวประภัสราศรีทอง นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรี และผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆ ร่วมพิธี ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้เป็นตัวแทนข้าราชการและประชาชน ร่วมพิธีจุดเทียนและถวายพระพรชัยมงคล เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมกันนั้นยังได้ร่วมกันขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีจอมราชาอย่างพร้อมเพรียง ที่ศาลาจตุรมุขศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรานายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธีนำประสงค์นิกรทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ก่อนกล่าวถวายพระพรชัยมงคล ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเน้นย้ำถึงพระราชกรณียกิจ และพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
ที่ศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริอ่างเก็บน้ำดอกรายตำบลแม่น้ำคูอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานนำข้าราชการทหารตำรวจและประสบนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่มและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ บรรยากาศเต็มไปด้วยความจงรักภักดีและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่หอประชุมสุพรรณิกาชั้น 2 อาคารศูนย์อาหารปลอดภัยและนันทนาการบริการประชาชนศาลากลางจังหวัดนครนายกนายสุภกินแวงชินผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดนครนายกรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาข้าราชการพลเรือนตุลาการอัยการทหารตำรวจเหล่ากาชาดจังหวัดนครนายกผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านภาคเอกชนและประชาชนเข้าร่วมในพิธี
นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำข้าราชการพลเรือนผู้พิพากษาอัยการทหารตำรวจพนักงานรัฐวิสาหกิจสถาบันการศึกษาและประสบนิกรชาวจังหวัดตราดร่วมกันประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มรวมทั้งพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งจังหวัดตราดจัดขึ้นที่ศาลาประชาคมจังหวัดตราด ที่หอประชุมปางศรีดาศาลากลางจังหวัดสระแก้วนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสระแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วข้าราชการทหารตำรวจและประชาชนทุกหมู่เหล่าของจังหวัดสระแก้วพร้อมใจร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่มเงินพุ่มทองและจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลและกล่าวกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลพร้อมขับร้องเพลงสดุดีจอมราชาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 อย่างพร้อมเพรียงเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการอย่างความร่มเย็นเป็นสุขแก่ปวงชนชาวไทย
ที่หอประชุมจังหวัดปราจีนบุรี ศูนย์ราชการจังหวัดปราจีนบุรี นายรณรงค์นครจินดาผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี เป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางผ่านพุ่ม และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567เพื่อเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดี น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ และพสกนิกรจังหวัดปราจีนบุรีเข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกัน